โอเค ได้มาเริ่มใหม่นะฮะ หลังจากที่เล่น หลังจากที่สวัสดีท่านผู้ชมด้วยโอ้ what the fuck โอ้ shit เอาไหม เอ้ย ไปดิ อย่า อย่า อย่าตามมานะโกเบเล่ โกมวยลิ อย่าตามมา วู้ วิ่งด้วยความเร็วสูงครับผม ยกล้อโชว์ชนเลย What the อ้วน เอ้ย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  เอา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 อย่า อย่า อย่า เอ้ย ทำไมไม่ไป มานอนหดอะไรตรงนี้ นอนหดทำมวยไร กระโดดอินเตอร์เทนจัม เปิดฝา กระโดด หน้ากระแทก ด้วยความหล่อเหลาของข้า ตีลังการนอนเล่นเอ้ยเจ้า เนอะติดพุง อ้าวกำ <laughs> กดมาก 1 2 up and down up and down โยโจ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  โจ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 เต้นท่าพุงกระดึบครับ โจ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 ว้าว โจ เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าชอบบุก กระโดดด้วยความเร็วสูงไม่ใช่แล้วนะ เอาไหม มาใน part ไหนแล้วล่ะเนี่ยมันมายังไงวะเนี่ยด่านอะไรวะ ซานตาคลอสนะฮะ โอ้ยเจาะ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 โดดไอ้หนูโดด เอา แอล เด็กน่าสงสาร จะบินแล้วครับซานตาคลอส
Save me!
Baby อ้าว ไปสิลูก ซานตาคลอสมาส่งของแล้วครับ โอ้ my god ไปเร็ว โอ้ไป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 
Ho, ho, ho.
หนีมาส่งของขวัญแล้ว ไปดิ แอลนันลก ไปเร็วลูก โอ้ ดีดไม่รู้ลืมเนี่ย ดีดไม่รู้ลืมไม่รู้ลืมไปไหนแอลตาย แล้วกูจะไปยังไง ทำไง ใครจะพาผมไป ถอยหลังด้วยความเร็วสูงนะฮะ ลากแอลแล้วตอนนี้แอลแม่งไม่ลากกู กูลากแอล เซนเตอร์คอสจะไปแล้ว แม่งไปยังไงวะเนี่ย ไป ไปเลย โพงโพงโพง วู้ตีลังกาเทพ360องศานะ เซนเตอร์คอส เซนเตอร์คอสไทยแลนด์นะ ไทยแลนด์แทนก็ทำไมฝรั่งชอบใจ very happy ตรงไหนนะฮะ หลุดไปซะ โอ้โห นกต้วม ขึ้นไปทำไม ไปเร็วเซนเตอร์ครอสนะฮะ หูอะไร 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 โห มันซาดิสนี่ว่ะ U R S G V เอ้ย ใช่วะ โอ้โห ชนมัน มันตัดขา เอื้อ มาเดี๋ยวช่วย ตีลังกา360องศา มีการทับด้วยนะฮะ มาถึงนอกโลกเลยนะครับ เจออุกกาบาตนะฮะ อุกกาบาต ไม่ใช่อุกกาบาต
Damn it!
เป็นรวยอะไรฮะ ระเบิดเลยทีเดียวนะ หนีกันนะ ไม่ปลอดภัยนะฮะ What the L L มาสิ เซนตาลอสนะ ระเบิดมาจากไหนวะเนี่ย หนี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  หนีดิ L L หัวรวย ไปไปด้านหน้า ชิง ฆ่าแอลตายเรียบร้อยครับ ไม่ต้องมีใครดึงแล้ว เซนเตอร์ลอสบังอาจคอสเพย์ ค่าลากเป็นครอบครัวเลยทีเดียว ว้าวเบื่อไม่มีทางหลุดนะฮะ กาวซีเมนต์กาวยาแนวนะ เกาะติดทุกสถานการณ์ นี่ยกล้อ ก็ซิแล่นะฮะ มีตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่สนใจนะฮะ ฉันจะบินบินไปเนี่ย แต่อ้าวแอลเกิดใหม่แล้วลูก ในที่สุดก็ถึงนะฮะ กว่าจะถึงเส้นชัยนะฮะแครกเลยทีเดียว บืน บืน ทำไมต้องมาเจอกับป้ายนี้เอาหน้ากระแทกหนึ่งที เอาพุงกระแทกนะฮะ กระโดด entertain jump เฮ้ย headbutt กระโดดดูท่ากระโดด ดูท่ากระโดดด้วยนะฮะระดับ professional เดยังกลับได้อีกโอ้ขาขาด What the fucker รองเท้านี่กระจงกระจายสองข้างเลยนะ ไม่ต้องทงต้องใช้ ถังอะไรดีอ่ะ กระโดดกระโดดแป๊บ free running นะ เอ้ย อยากจะ free running เอาจาก ทำไมไม่ไปอ่ะ ตั้งหลักแป๊บ โอเคโดดเอาหัวกระแทกพื้นไอ้แทกเพดานดิพื้นมันอยู่ด้านล่างจะบ้ากะละมัง กระโดด กระโดดอีกทีนึงกระโดดอีก กระโดดกว่าจะไปได้แล้วหมวกหลุด เอ้ยมันช่วยกัน headshot ได้เอากลับมา กระโดด เอาหัวกระแทก อ้าวกำ ไปดี ไม่มีเท้าแล้วมันอยู่ไม่ได้เลยไง เอ้ย เฮ้ย เจ้า อ้าว รถ รถรถ แง่กลับมารับก่อน กลับมา เฮ้ยเจ้าเฮ้ยดีตัวท่าปลาไหลดีด ปลาไหลตากแห้ง เฮ้ยเจ้า กระโดดกระโดดเทนจัม อินเตอร์เทนท่าปลาไหลกระดึบ What the fuck มาอีกแล้วนะครับกับพ่อลูกเอ้ยไม่ใช่พ่อลูกดิ ด่าอะไรก็ไม่รู้ วู้ เบเบเบเอ้าทำไมไปไม่ได้ไปดิเหยียบมือแม่งไม่สนใจ ชนเด็ก ไม่รู้ลูกใครชน เข้าเส้นชัยครับ ทำไรทำไรฮะทำไร ดุนดุน ถอยมาชนแป๊บ เหมือน entertain jump เหยียบหัวข้ามหน้าไปเลย เฮ้ย พังเต็นท์นะฮะไม่สนใจนะเกิดมาเพื่อพัง ดูเอวดูเอวด้วย อาจจะ อะไรอะไรอะไรหักดังแกะ หวังว่าคงจะเป็นไม้ คงไม่มีส่วนไหนหัก โอ้โห แค่พุ่งหญ้ายังไปไม่ได้เลย ชีวิตนี้ไม่ต้องทำมาหากินแล้ว กระโดดดิ กระโดด โดดแบบดิจิตอลทำไมไปไม่ได้วะ เฮ้ย นี่ มันต้องมีเครื่องทุ่นแรงเฮ้อไม้ โรยหัวไม้ ไม้หัวโรย ตามสเต็ปที่ มีคนสั่งสอนไว้